พื้นที่นั้น ได้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้มีอาชีพมีงานทำ และอยู่อย่างมีคุณธรรม และที่สำคัญก็คือว่ามิติงานการศึกษานั้นถือว่าเป็นหัวใจสำคัญยิ่ง ในการที่จะพัฒนาอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราได้จัดลำดับความสำคัญ ของการศึกษาวิจัยแล้วก็เห็นถึงความจำเป็นลำดับก่อนหลังความจำเป็นเร่งด่วนในงานการศึกษาทั้งพื้นที่และการรับประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างแท้จริง
ทางสกวเนี่ยมองความร่วมมือที่ผ่านมาในตลอด 5-6 ปีนี้อย่างไรนะครับเห็น
ผ่านมาก็คือ พบว่าการศึกษาสำหรับ วิถีมุสลิมเนี่ย มันสำคัญมาก มากกว่าที่คนพุทธทั่วไปจะเข้าใจ จริง แต่การศึกษาไม่ใช่แค่นั้นการศึกษายังมีส่วนที่จะต้อง ดูเรื่องของการ ทำให้เขาก้าวไปข้างหน้าได้อย่างสง่างาม นะมีความรู้มีทักษะอะไรที่จะไปแข่งกับคนเขาที่อื่นได้เนี่ย สามารถจะมีชีวิตที่ดีได้นะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้คือดีไม่เพียงทางจิตวิญญาณ แต่ว่าดีในแง่ของตัว ทักษะความรู้ความสามารถด้วย
เพราะฉะนั้นการที่ทางสกวได้ลงมา ทำการวิจัยต่างๆถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับทางสกวได้ทุ่มเทงบประมาณ และก็ผลของการวิจัยต่างๆเหล่านั้น เป็นสิ่งที่ดีสามารถที่จะขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้
เพราะงั้นตรงนี้ก็คือจุดที่สามารถขยายผลในเรื่องของแนวคิด ที่จะแก้โจทย์ปัญหาร่วมกัน
ต่างๆเป็นเครื่องมือของชุมชนในการที่จะเข้าใจตัวเองหรือว่าแสวงหาทางออกของการจัดการศึกษาที่ก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในทุกด้านตามความต้องการที่เป็นจริงของแต่ละชุมชนผมว่า
นะครับผมไปพบกันไปพร้อมๆกับเศรษฐกิจ
วิชาที่เราเรียน8สาระหรือศาสนา8วิชาเนี่ยมันมีตัวชี้วัดอะไรบ้าง
กันนะครับ ไปดูที่ หลายๆโรงนะครับที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับ
ยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ
ตรงนี้เป็นวิธีคิดหนึ่งนะครับที่คิดว่า ครอบครัวนะครับหรือว่าเยาวชนคนของเราถ้าจะมีคุณภาพนั้นนะครับมันต้องดูแลตั้งแต่เด็กนะครับ ในส่วนภาครัฐที่เห็นความสำคัญ นะครับอย่างเช่นงานด้านท้องถิ่นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจ.อบต.หรือเทศบาลนะครับก็ให้ความสนใจมากนะครับในการที่จะต่อยอด
สิ่งที่ผมการันตีได้ว่าดิเกฮูลูเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะหยุด สิ่งเสพติดได้นะครับมันมีอยู่จริงนะครับ มันมีอีกสองกลุ่มนี่หนึ่งกลุ่มแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มเขาบอกว่าการที่จะเลิกยาเสพติดได้นี้คือการรวมกลุ่มไม่ใช่คือการเล่นไม่ใช่คือตัวกิจกรรมแต่คือการรวมกลุ่ม
ปัญหาของเราก็คือใน3จังหวัดของเรานี้มีปัญหาก็คือเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ในระดับต่ำระดับประเทศใช่ไหม <laughs> อันนี้คือในฐานะที่เราเป็นครูเราก็ ทำไมจะทำไม่ได้ เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำยังไงก็ได้ให้เด็กได้ อ่านออกเขียนได้แล้วก็ผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น จนประสบความสำเร็จแล้วก็นักเรียนเข้ามาที่โรงเรียนเราด้วยความไว้วางใจของผู้ปกครองอย่างล้นหลาม
ทำในห้องสมุดของโรงเรียนอิสลาม ถ้าจะยากก็คือ หากุญแจไม่เจอ
เขาเพิ่งจะ
พัก
เขียนเนี่ย
ปฐมบท
เฮ้
นี่เป็นปฐมบท
ปฐมบทเนี่ย
พร้อมกับเสียงภาพกับการเล่าเรื่องที่มันสลับกันพอดีเนี่ย
มีพลังนะ
ผมมันมีพลังมากเลยแล้ว
ที่แบงค์พูดเมื่อสักครู่คือเป็นกระดาษนะตรงนั้น ชอบครับ โอเคครับ
สาวนิสนีเจริญเนาะเป็นตัวแทนของโรงเรียนเรียนศึกษาวิทยาค่ะ
แต่ของผมนี่จะเป็นถ่ายกับกล้องโทรศัพท์ครับแล้วก็อัดเสียงไว้
ทำเป็นชุมนุมเอาดอค่ะก็จะมี คนเยอะพอสมควรค่ะ
ถ้าเครือข่ายของเราเป็นมากกว่าเครือข่ายโรงเรียนตรงนั้นนะแต่เป็นเครือข่ายของ ยุวอาสา ที่ยินดีเข้าไปใช้พลังเครือข่ายช่วยเหลือ เพื่อนร่วมแผ่นดินเนี่ยมันเป็นเครือข่ายที่ น่ายกย่องน่าชื่นชมมากนะครับก็ ฝากสั้นๆแค่นี้ก็แล้วกัน
ให้มันมาให้มาสอนไปทำมาทีไปทำมาทีเด้อกรุณาปราณีเมตตายังอยู่กับเรา กรุณาปราณีเมตตายังอยู่กับเรา กรุณาปราณี เรียกความเมตตาครับ เมตตา ยังคุ้มครองเรา ขอบคุณครับ